หลายครั้งที่เกิดเหตุความไม่สงบในจังหวัดชายแดนภาคใต้นะคะ ซึ่งก็ทำให้ประชาชนในพื้นที่ต้องเรียนรู้ที่จะอยู่อย่างปลอดภัย แต่เมื่อวานนี้ก็เกิดเหตุระเบิดตู้ ATM 4 จุดบนถนนเจริญประดิษฐ์อำเภอเมืองจังหวัดปัตตานี หรือถนนหน้ามอ.ปัตตานี ซึ่งเคยเป็นพื้นที่ปลอดภัย ชาวบ้านจึงหวังว่ากระบวนการพูดคุยสันติภาพ จะทำให้ความรุนแรงในพื้นที่นั้นลดลงได้ ติดตามจากนักข่าวพลเมืองจังหวัดปัตตานีค่ะ
ถนนเจริญประดิษฐ์เป็นถนนสายหลักที่นักศึกษาและประชาชนทั่วไปใช้สัญจรไปมา ตลอดเส้นทางมีร้านค้ามากมายถือเป็นถนนสายเศรษฐกิจที่สำคัญในอำเภอเมืองจังหวัดปัตตานี ผู้คนบนถนนเส้นนี้เชื่อว่านี่เป็นพื้นที่ที่ปลอดภัยที่สุดสำหรับพวกเขา
ก็ไม่อะไรมากเพราะว่าคือหนึ่งอยู่มาก็3 ปีแล้วก็ไม่ค่อยรู้สึกอะไรแล้วอีกอย่างบ้านก็อยู่ใน3 จังหวัดเหมือนกันก็เจอเหตุการณ์แบบนี้มาบ่อยๆแต่ถ้าถามว่าตกใจมันก็ตกใจเพราะมันยิ่ง ใกล้ขึ้นวงมันยิ่งแคบขึ้นจากที่เมื่อก่อนเนี่ยเราอยู่มอเนี่ยแต่ว่ามีเหตุการณ์อะไรเงี้ยรอบนอกแต่พอมัน ยิ่งในช่วง ปีสองปีเนี่ยมันก็เริ่มมาหลังมอมันมาใกล้ขึ้นในนี้แล้วตอน
หลังจากเกิดเหตุระเบิดตู้ ATM 4 จุดบนถนนเส้นนี้ พร้อมกับเหตุในอีกหลายพื้นที่ที่ 3 จังหวัดชายแดนภาคใต้เมื่อวาน วันนี้ทุกอย่างกลับสู่ภาวะปกติ ผู้คนกลับมาจับจ่ายใช้สอย และเดินทางบนถนนเส้นนี้เช่นอย่างเคย ทว่าเหตุการณ์เมื่อวานก็ทำให้พวกเขาต้องปรับตัวในการใช้ชีวิตและประกอบอาชีพ
ถ้าเทคนิคในการอาศัยอยู่ที่นี่นะครับ ให้พ้นจากพวกเหตุการณ์นี้ก็ประมาณว่าเช็คข่าวมั่งจากวิทยุ จากในเฟซมีเพื่อนพ่อเป็นตำรวจมีอะไรถ้าเขาบอกมาแล้วก็ฟังไว้ สมมติเขาบอกมาว่า อาจจะมีตรงนี้นะมีรถแบบนี้แบบนี้ เราก็ระวังตัวแล้วก็ดูใช้สายตาดูด้วย แล้วก็ คือถ้ารู้ว่าแถวนี้ไม่ปลอดภัยแล้วก็อย่าไปครับ
แต่ยังหวังอยู่ว่ากระบวนการพูดคุยต้องมีต่อ ผมยังเชื่อตรงนั้นอยู่ แต่อาจจะมันสื่อไม่ถึงหรือว่ายังมี ความเป็นอะไรที่อยู่ในใจอยู่ที่ไม่ใช่ การสั่งการที่โดยตรงหรือเปล่าอะไรแบบนี้
บทเรียนจากความไม่สงบ 10 ปีที่ชายแดนใต้ ทำให้นักศึกษาและผู้ประกอบการร้านค้าหลายคนเชื่อว่า คงไม่เกิดเหตุการณ์บนท้องถนนเส้นนี้อีก ซึ่งเป็นถนนเส้นหัวใจหลักของปัตตานี บ่อยครั้ง เพราะตำรวจทหารให้ความสำคัญและให้ความดูแลเป็นพิเศษ หนึ่งวันหลังเหตุระเบิดมาถึงถนนสายที่ผู้คนเชื่อว่าปลอดภัย ทำให้พวกเขาเรียนรู้ที่จะปรับตัวและใช้ชีวิตอยู่บนความระมัดระวังมากยิ่งขึ้น และพวกเขายังมีความหวังต่อการพูดคุยเพื่อสันติภาพที่กำลังดำเนินอยู่ โดยอยากให้ความรุนแรงลดลง แม้จะยังกังวลว่าปลายทางจะเป็นอย่างไร ทั้งการพูดคุยและความรุนแรงที่ยังดำเนินควบคู่กันไปในวันนี้ นักข่าวพลเมือง จังหวัดปัตตานีรายงาน